สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ในคลิปนี้ครับ เราจะพูดถึงการ์ดจอ Intel Arc เอ สามแปดศูนย์ นะครับ ในเรื่องประเด็นที่กำลังพูดถึงในโลกออนไลน์ครับ มีคนตั้งกระทู้เยอะมากมายนะครับ เกี่ยวกับการใช้แว่น วี อาร์ นะครับ เชื่อมต่อกับการ์ด Intel Arc เอ สามแปดศูนย์ หรือว่า Intel Arc ทุก ทุกรุ่นนะครับ ยังเชื่อมต่อ วี อาร์ ไม่ได้ ก็ยังมีคนถามเยอะแยะมากมายนะครับ ว่าเราจะทำยังไงมันเชื่อมต่อไม่ได้ ที่จริงแล้วมันก็อาจจะเชื่อมต่อได้โดยการผ่านโปรแกรมอีกตัวหนึ่งก็เช่น Virtual Desktop Streamer อะไรพวกนี้ แต่มันก็ไม่สะดวกนะครับ แล้วหลายๆคนเนี่ยก็ติดใจในการใช้ Arc เอ สามแปดศูนย์ ไปแล้ว อย่างผมเนี่ยก็ติดใจนะครับ ก็คือมันมันสะดวกอะนะ มันดี มันเร็ว มันแรง แล้วราคาก็ถูกด้วย แล้วก็มันใส่กับพวก Mini ไอ ที เอ็กซ์ กับ ไอ ที เอ็กซ์ ได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเล็กมาก ไม่อยากจะเปลี่ยนแล้วอะนะครับ หลายๆคนก็ไปหาคำตอบนะครับ ว่าเมื่อไหร่ ยังไง ตกลงมันได้หรือไม่ได้นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากรู้คำตอบนะครับ แต่คงไม่ได้ไปตั้งกระทู้ถามนะครับ ผมก็เลยไปถามที่ Intel โดยตรงเลยนะครับ โดยไปถามที่เพจอของ Intel Arc นะครับ เป็นเพจเกี่ยวกับอะไรนะ Intel Graphic Card นะครับ มีเพจหนึ่งนะ Intel Graphic Card เราไปหาดู ผมก็ส่งข้อความไปถามนะครับว่าเมื่อไหร่ Arc เอ สามแปดศูนย์ หรือว่า Arc ทุกรุ่นเนี่ยจะ support VR สักทีนะครับ ก็ได้คำตอบมาแล้วครับว่ากำลังพัฒนาอยู่ แต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้นะครับ แต่ในอนาคตรับรองว่ามัน support VR ได้แน่นอนนะครับ ก็คงไม่ทิ้งให้การ์ดจออื่นอะ support VR แล้วก็การ์ดจอตัวเอง support ไม่ได้หรอกครับ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า เอ สามแปดศูนย์ จะ support หรือเปล่าอีก แต่ผมว่าเขาคงทำให้ทุกรุ่นแหละ การเล่น วี อาร์ หลายๆคนอาจจะรู้นะครับว่ามันไม่ใช่ว่าใช้การ์ดจอค่ายเขียวค่ายแดงแล้วมันจะ support ทุกรุ่น มันไม่ได้ support ทุกรุ่นนะครับ อย่างเช่นการ์ดจอเก่าๆรุ่นแรกๆเนี่ยมันไม่ support นะครับ ไม่ support แล้ว Intel Arc เอ สามแปดศูนย์ นะมันจะ support ไหม อันนี้ก็เป็นที่ผมก็กังวลอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นการ์ดจอ Intel รุ่นแรกนะอันแรกเลยรุ่นแรกเลย แล้วมันไม่ support ขึ้นมานี่ร้องไห้เลยนะครับ ไม่อยากเปลี่ยนนะบอกตรงเลยว่าไม่อยากเปลี่ยน เพราะว่า Arc สามแปดศูนย์ เนี่ยมันดีมากนะครับ เย็นนะครับ ไม่ร้อนเลย การ์ดนิ่งเสถียรนะครับ มันดีมากๆนะครับ สรุปแล้วเนี่ยคำตอบของเขาก็คือกำลังพัฒนาอยู่นั่นแหละ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ อันนี้เป็นคำตอบที่ผมแบบ อืม มันน่าจะให้คำตอบชัดเจน ผมก็เข้าใจเขาแหละนะครับว่า เขาก็คงพัฒนาอยู่บางทีมันอาจจะได้แล้วก็ได้ อ่า แต่มันอาจจะยังไม่อยากเอามาปล่อยให้ใช้ เผื่อมันมีปัญหาอะไรเดี๋ยวก็โดนด่าตามหลังอีกอะไรประมาณนั้นแหละ เอาเป็นว่าก็รอกันอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับ Intel Arc A A ตระกูล A ต่างๆนะครับ ว่าเมื่อไหร่มันจะ support VR สักทีนะครับ ถึงวันนั้นแล้วเนี่ย ก็ ก็ สบายใจนะ ได้เล่นกันสักทีนะครับ ไม่งั้นก็ต้องเล่นผ่านเวอร์ชันเดสก์ท็อปไปก่อน อ่า โอเคนะครับสำหรับคนที่สนใจอยากซื้อ Intel Intel Arc นะครับ พวกตระกูลตระกูล A ต่างๆนะครับ ก็ สั่งซื้อได้ใต้ล่าง Shopee ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ